Akira World นะครับ วันนี้ได้ลองขับคอปเตอร์เป็นครั้งแรกนะครับ นี่ครับเป็นโปรแกรม Simulator นะครับ ได้ลองฝึกบิน การบินจำลองในคอมพิวเตอร์ครับ เริ่มเป็นนักบินแล้วนะครับ บินที่ Stonehenge เลยครับนี่ครับ ฝึกการใช้ controller ครับที่มือ ขึ้นลงซ้ายขวา หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาสไลด์ซ้ายสไลด์ขวานะครับ คีระ ไปเลยครับ นี่ครับ โอเค เรา
ทุนจำอยู่
ต้องฝึกครับ เราต้องฝึกให้ ใจเราคิดกับมือและนิ้ว ไปพร้อมกันครับ คือ
นี่ controller
ใช่ controller ครับ เพราะว่า มันจะยังแรกๆ มันจะยังไม่สัมพันธ์กันครับ เราต้องฝึกให้มันไปพร้อมกัน ใจคิดมือไปพร้อมกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ทรงฮิวอี้นะครับ
เออ
ขึ้นเลยครับอากิระ ไปเลยครับ